มาพบกับแนนซี่นะคะ วันนี้แนนซี่ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เวลามาที่นี่ก็คือพอรู้ว่าจะได้มาไหว้พระทำบุญที่นี่แนนซี่ก็นึกถึงเมืองเก่าเมืองโบราณ ความเป็นวัฒนธรรมเมืองโบราณที่นี่มีเยอะมากมายนะคะแนนซี่ก็เลยได้แต่งชุดมีโอกาสแต่งชุดไทย ความเป็นไทยๆเข้ากับบรรยากาศที่นี่มาที่นี่เลยนะคะ แล้วทีนี้คือช่วงนี้มีการที่แบบว่าเป็นแฟชั่นเนาะการแต่งชุดไทยอะไรเงี้ยแนนซี่ก็เลยได้โอกาสก็คือได้ได้ใส่มานะคะ จะได้เข้ากับบรรยากาศที่นี่ด้วยนะคะ และแนนซี่ได้นึกถึงพระสุพรรณกัลยาซึ่งเป็นมหาเทพมหาเทวีที่กษัตรีไทยนะคะที่เป็นพี่สาวพระนเรศวรนะคะ ที่แนนซี่นับถือมากแนนซี่ได้มีโอกาสมาที่วัดมเหยงก็มาไหว้ท่านนะคะแนนซี่ได้นำดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็บายศรีปากชามมาถวายพระองค์ท่านนะคะ คือมีกล่าวประวัติเกริ่นก่อนไว้ว่า มีคนเล่าให้ฟังนะคะ ตามตามนั้นนะคะแนนซี่ก็มาพูดให้ฟังนะคะ ว่าครั้งเมื่อก่อนกรุงศรีอยุธยาครั้งนู้นนะคะ ที่ที่เกิดการรบกันในในครั้งนั้นในยุคนั้นนะคะทางเกิดการพม่าได้ตีมามาลบที่ที่ไทยเนี่ยทางบุเรงนองได้ได้ได้นำได้นำพระองค์พระสุพรรณกัลยามาที่วัดมามามาปิดมาอยู่ที่วัดมเหยงนะคะ เพราะว่าค่ายพม่าจะอยู่ที่นี่เลยที่วัดมเหยง แล้วตอนนี้ศาลเนี่ยเป็นศาลเก่าแก่โบราณมากนะคะ อันนี้เขาได้ปรับปรุงเก่าก่อนแล้วนะคะ เมื่อก่อนแนนซี่มาไหว้เนี่ยคือจะเป็นศาลเล็กๆอยู่เลย จะเป็นข้างหน้านี้ได้ปรับปรุงแล้วนะคะ ได้มีโอกาสมาไหว้ ถ้าใครอยากจะมาไหว้พระพี่นางสุพรรณกัลยามาไหว้ที่ไหนนะคะ มาไหว้ที่วัดมเหยงเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นศาลของท่านโดยตรงเลยก็คือมีประวัติเก่าก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวแนนซี่จะไปข้างในวัดนะคะ อยู่ศาลจะอยู่ข้างๆวัดเนี่ยค่ะ ตรงตรงวัดมเหยงเก่านะคะโบราณเก่าเองถ้าจะตอนตอนนี้แนนซี่เข้าอยู่ที่ภายในวัดเก่ามเหยงนะคะเป็นโบสถ์เก่านะคะ นี่ทางเข้ามาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวเดินเข้ามาแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวแนนซี่กำลังจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมดูภายในวัดมเหยงนะคะ เป็นโบสถ์เก่าภายในวัดนี้นะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาที่พระนครศรีอยุธยาก็เชิญมาไหว้พระสักการะได้ที่นี่ เป็นวัดเก่าโบราณสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นอนุสรณ์ประวัติความเป็นไทยไว้จารึกไว้ในในประวัติศาสตร์ของเราเลยนะคะ แล้วถ้าใครมีโอกาสที่อยากจะร่วมบุญทำบุญในการที่จะมาบวชจารณีชีพราหมณ์นะคะ ใครมีความที่อยากจะบวชก็มาที่วัดนี้ได้นะคะ มีเปิดให้ทุกคนได้บวชหรือ search เข้าไปที่ Google ได้เลย เวลาบวชจะมีบอกอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูชมข้างในกัน ค่ะ อันนี้ภายในบริเวณวัดมเหยงนะคะ นี่ก็คือเป็น อนุสรณ์สถานโบราณที่เราได้เห็นไว้ว่ายังมี ยังมีศิลปะความเป็นไทยโบราณให้หลงเหลือให้คนได้เห็นได้มาไหว้สักการะนะคะ แนนซี่มีความรู้สึกแบบว่า เหมือนเราได้ย้อนกลับไปสู่อีกยุคหนึ่งในในประวัติเก่าก่อนนะคะ แล้วได้มีโอกาสได้ใส่ใส่ชุดไทยด้วยเข้ากับบรรยากาศเลยทีนี้ต้องขอบคุณพี่ๆนะคะที่ที่แนนซี่รู้จักนะคะ ได้มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องในหน้า เกี่ยวกับเรื่องที่ดิน แล้วก็แนนซี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ร่วมร่วมงานตรงนั้น แล้วก็ได้มีโอกาสมาที่นี่แนนซี่ก็ดีใจมากเลย เดี๋ยวไปดูข้างในรอบๆกันนะคะ จะเห็นว่า ในบริเวณโบสถ์เนี่ย จะมีความแบบ โบราณมาก แล้วก็จะมีเจดีย์อยู่ข้างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะมาวัดมเหยงนะคะ ที่นี่อ่ะ จะมาบวชพราหมณ์แล้วก็มีชื่อเสียงมากกับพระอาจารย์เจ้าอาวาสที่นี่นะคะ คือ คือแนนซี่ได้ยินข่าวเพื่อนที่แนนซี่รู้จักที่กรุงเทพเยอะมากนะคะ เอ่อที่นี่มีหลักธรรมการปฏิบัติธรรมที่แบบสอนดีมากเลยนะคะ แล้วก็ มีมีมีกิจกรรมในการทำวัดเช้าทำวัดเย็น ถ้ามีใครมีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็เชิญได้นะคะ แล้วก็แนนซี่ก็ขอถ้าใครคิดที่จะทำบุญหรือได้ได้แนนซี่ได้มีโอกาสบอกบุญไปครั้งนี้คิดที่จะมาทำบุญที่นี่นะคะ ทุกๆบุญแนนซี่ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญนั้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนซี่ในทริปพาทัวร์สถานที่โบราณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดมเหยงในวันนี้แนนซี่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ฝากวัฒนธรรมไทยนะคะ ฝากความเป็นไทยนะคะ การที่เราจะนุ่งชุดไทยไปไหนหรือไม่ใช่ว่าสถานที่โบราณเราไม่ต้องอายใครก็คนที่เป็นต้นแบบนะคะ ในการที่แต่งชุดไทยโบราณน่ะ ก็คือแนนซี่รู้สึกชื่นชมเขานะคะ ในการที่เขากล้าแสดงออกความเป็นศิลปะความเป็นวัฒนธรรมไทยออกมา ก็รู้สึกชื่นชมเขาจริงๆนะคะ แล้วทีนี้ถ้า แนนซี่ก็ถึงบอกว่าในวันสงกรานต์นี้นะ ถ้าใคร อยากจะ ใส่ชุดไทยเล่นน้ำสงกรานต์แนนซี่แนนซี่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นสีสันในความเป็นไทยของเราดีนะคะ แล้วก็เราเอาความเป็นวัฒนธรรมของเราอะความดีงามของเราอะนอกจากการยิ้มการไหว้แล้ว ชุดไทยอะค่ะ เราเอาออกมาแสดงมาใส่ในในในแสดงออกมาในในวันสงกรานต์แนนรู้สึกแนนซี่รู้สึกว่าดีนะคะ นี่ความคิดส่วนตัวนะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ขนาดต่างชาติแนนซี่ที่ไปเที่ยวมานะคะ ก็แนนซี่เห็นเขายังนุ่งผ้าซิ่นนุ่งผ้าถุงไทยเราเลยอะ่ะ แล้วเราคนไทยล่ะคะทำไมเราต้องอายทำไมเราไม่แสดงออกมาใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนซี่จะจบหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้จบเลย โอเค เดี๋ยวจะจบจริงๆละ ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ แง่คิดตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้แนนซี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว อ๋อ นี่